ครับก็สวัสดีครับพี่น้องเครื่องไฟทุกท่านนะครับอ่าวันนี้จะมาแนะนำนะครับขยายมินินะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ครับตัวนี้นะครับอ่าวันนี้จะมาใช้กับอ่ากับดอก สิบห้า นิ้วนะครับแล้วก็เสียงแหลมหัวจรวดอีกหนึ่งตัวนะครับครับ มาดูรายละเอียดนะครับที่ขยายนะครับ อันนี้คือ รู ยู เอส บี นะครับเสียบเพลง ยู เอส บี ได้นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับรู เอ ยู เอ็กซ์ เสียบเพลงจากโทรศัพท์เข้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นรูไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเข้านะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ output นะครับคือว่า เสียบไปกับเครื่องขยายอื่นได้นะครับแล้วก็เสียงออกคือ R กับ L นะครับได้สองช่องทางนะครับ ครับผม ครับ ลักษณะการต่อนะครับก็แบบนี้นะครับอันนี้คือสายไฟเข้านะครับสายไฟเลี้ยงครับจากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสิบสองโวลต์นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือสายลำโพงนะครับ เสียงแหลมกับเสียงกลางนะครับดอกสิบห้านะครับ อันนี้คือปุ่ม power นะครับกดเปิดปิดเครื่องครับครับการใช้งานนะครับก็กดเครื่องได้เลยนะครับ โอเค นี่คือวอลลุ่มเสียงครับตัวนี้นะครับวอลลุ่มเสียงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเชื่อมต่อกับ บลูทูธนะครับเอาโทรศัพท์มานะครับเชื่อมต่อบลูทูธเอานะครับ ไปที่บลูทูธนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวนี้นะครับขยายมินินะครับ ครับทำได้ทำการเชื่อมต่อแล้วท่านก็ไปที่ เพลงครับ YouTube นะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเช็คระยะนะครับว่าได้ไกลขนาดไหนนะครับแล้วก็ เสียงจะคุณภาพขนาดไหนนะครับ กด play ครับ โอเคนะครับ อันนี้คือวอลลุ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียงมากเสียงน้อยก็หมุนเอานะครับ สุดยอดครับ อ่าเดี๋ยวผมเดินถอยหลังนะครับ ว้าสุดยอดครับ เสียงดังนะครับ ท่านจะเอาไปทำ อ่า ตู้ลำโพงบลูทูธได้นะครับขับมอนิเตอร์ได้นะครับ เอาไปใช้ในเครื่องเสียงสามล้อขายของนะครับหรือว่าเครื่องเสียงในรถนะครับ ฝั่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมถอยลงมาเรื่อยๆนะครับถอยมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เปิดบลูทูธอยู่นะครับ ขยายตัวนี้นะครับรองรับบลูทูธได้นะครับ ราคาก็สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ค่าส่งฟรีครับพี่น้องครับ สุดยอดครับผม โอ้เสียงดังนะครับอันนี้ถ้ามีฮอนนี่ขับฮอนนี่เสียงดังมากกว่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนเพลงนะครับ อ่าโอเคเปลี่ยนเพลงนะครับ ก็สนใจก็ สอบถามได้นะครับ ราคาก็สี่ร้อยเก้าสิบบาท